ครับแล้ว นมลงแล้วดูรู้
สวัสดีครับพี่น้องนะครับพามา เบิ่งว่านะครับของผู้หมวดวิทย์นะครับอยู่ ค่ายปืนใหญ่นะครับผมอยู่ลพบุรีนะครับ กำลังสิเขาคอกนะครับ นี่ครับสวัสดีครับหมวด <laughs> เป็นไงครับช่วงนี้
ครับ โอ้ช่วงนี้แรงน่าดูเลย
<laughs>
แต่ก็อยู่ได้ครับ
ครับ
แรงก็ ยาก พออยู่ได้
พออยู่ได้นะครับ ก็ถือว่า ประทังชีวิตไปก่อนนะครับแต่ก็ไม่ไม่ผอมนะครับ
แต่ก็ ไม่ผอมวัวก็อ้วนหน้าแล้ง
ครับ
ไม่ไม่มียุง
โอ้ครับ สวยๆท้องกลมทั้งนั้นเลยครับเนี่ยใกล้คลอดแล้วครับ ท้องใหญ่ๆหลายตัว
วัวสาวท้องหลายตัว
โอ้ครับ เดี๋ยวมีข่าวดีนะครับพี่น้อง
จะแบ่งออกมาจะแบ่งให้
<laughs> จะแบ่งช่วงไหนครับ
ช่วงหลังสงกรานต์นะครับก็ อยากจะขายวัวสาวที่ท้องแล้ว
วัววัวสาวใช่ไหมครับ วัวสาวที่ท้องนะครับพี่น้องกะ
เห็นชัดเลยหรือว่านมลงแล้ว
เฉาะ <laughs> เพราะว่าเราไม่ได้ตรวจนะครับเอาที่มองมองดูออกเลยนะครับ
มองกันเห็นเลย
มองกันเห็นเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวหมวดพาเดินไปดูวัวใกล้ๆนะครับ ก็รอติดตามนะครับพี่น้องเดี๋ยว หลังสงกรานต์นะครับเดี๋ยวผมที่มาติดตามให้เบิ่งอีกนะครับเรื่อยๆ ก็ บอกง่ายๆว่าเอาซื้อไปสองสามเดือนคลอดเลย <laughs> เพราะว่ามันต้องต้องเห็นชัดนะครับเรื่องท้อง
เราไม่ได้ตรวจเรา
ครับ
เอาที่มองรู้
ครับ
คนเลี้ยงวัวก็มองออกกันนะ
ครับผม นี่นะครับพี่น้อง เป็นบราห์มันขาวหัวโล้นนะครับพี่น้องเลือดสูง
คนที่มาซื้อมาเขาที่เขาตามมาเมื่อวานนะ เขาบอกโอ้โหลูกมันออกมาเหมือนวัวร้อยเลยอ่ะ
<laughs> โอ้ก็ใช้พ่อร้อยมากี่ปีแล้วครับ
เป็นสิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีนะครับพี่น้องก็ เพียงแค่บ่มีใบนะครับ แต่แต่ถ้าเราไปใช้พ่อร้อยสวยๆทับหลอดนี่ผมว่าน่าจะ
ไปเลย
ไปเลยนะครับไปไกลเลยนะครับพี่น้อง นี่นะครับโอ้เห็นนม นมลงหลายตัวแล้วนะ
ตามเขาตามหาเลยอ่ะตามหา
ครับ
ตามหาผม
อ๋อ
ว่าฝูงเนี้ยซื้อมาจากไหน
ครับ นี่นะครับพี่น้องโอ้อันนี้ก็สาวไหมครับเนี่ย ถือว่าเป็นนมไม่ใหญ่นะครับเลือดร้อยนี่นมไม่ใหญ่ใช่ไหมครับ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
แต่ว่า
บราห์มันแท้นมจะไม่ใหญ่
ครับ แต่ว่า
ลูกผสมถึงจะนมใหญ่
โอ้แต่ว่านมดีนะครับน้ำนมดี แล้วก็มี รุ่นหย่านมด้วยไหมครับหลังสงกรานต์
ยานมยานมมีตัวผู้เยอะ
ตัวผู้เยอะนะครับตัวเมียมีไหมครับ
ตัวเมียก็มีบ้าง
ตัวเมียก็มีบ้างนะครับพี่น้อง
เนี่ยท้อง ท้องนมลงเยอะเลย
แน่นอนนะครับพี่น้อง ก็ ราคาก็แล้วแต่ความสวยนะครับ
คุยกันได้
คุยกันได้นะครับพี่น้องผมแอบถามมาแล้วนะครับประมาณห้าหมื่นห้าหมื่นกว่า ขึ้นนะครับพี่น้องต้องมาเบิ่งโตนะครับ คือท้องก็คือท้องชัวร์นะครับพี่น้องคือเบิ่งตาออกเลยนะครับ
เนี่ยเนี่ยใกล้ออกแล้ว
วัว นี่ไก่ออกนะครับพี่น้อง รุ่นหย่านมก็ตัวเมียก็สามหมื่นกว่าๆนะครับ
รุ่นนี้ รุ่นยานมรุ่นนี้
อ่ารุ่นนี้นะครับพี่น้องรุ่นยานมนะครับ นี่โบทนะครับอย่างนี้ประมาณเท่าไหร่ครับผู้หมวดครับ
ก็เนี่ยประมาณประมาณสามหมื่นสามหมื่นไม่เกินสามหมื่นห้า
ไม่เกินสามหมื่นห้านะครับพี่น้องสามหมื่นกว่าๆนะครับ แต่ว่าสวยนะครับ
รุ่น
อันนี้สาวไหมครับ
นี่อันนี้ก็รุ่นยานม
อ๋อรุ่นยานมนะครับพี่น้อง
นี่จะผู้ชุดนี้ก็ออกหลังสงกรานต์นะ ที่ว่า
อ่ะนี่นะครับ
ขายตัวผู้ออก
ตัวผู้นะครับรุ่นนี้นะครับพี่น้องหลังสงกรานต์นะครับ
ประมาณยี่สิบตัว
ประมาณยี่สิบตัวนะครับพี่น้องราคา
ราคาสองหมื่น
สองหมื่น สองหมื่นนะครับ
เนี่ยรุ่นเนี้ย
ครับนี่นะครับพี่น้องรุ่นนี้นะครับมีแต่หนาๆเลยนะครับ ผู้ใดเอาไปคุ้นนี่บ่ผิดหวังนะครับนี่ นี่
มากันเป็นแถวเลย
โอ้โหมีแต่ตัวผู้
ตัวผู้
<laughs> หมันนะพี่น้อง เดี๋ยว ผู้หมวดจะเริ่ม เริ่มลดกำลังแล้วนะครับจะจะเพิ่มคุณภาพแล้วนะครับ
ตัวผู้ต้องเอาออก
ครับอู้หนานะครับนี่นี่นี่ครับ
ตัว
รุ่นนี้เปิดจองไหมครับเนี่ย ผมจองได้ไหมครับ <laughs> หลังสงกรานต์หย่านมไหมครับตัวนี้แล้วก็เลยจะหย่านะครับพี่น้อง
ครับ
หนาดีนะครับพี่น้องโอ้งามงามนะครับ
แม่ขาวเนี่ยพ่อ ลูกแดง
โอ้พ่อโบ๊ทไหมครับ
พ่อบด
โอ้สวยนะพี่น้อง โอ้บรรยากาศดี โอ้รุ่นนี้ใครได้ไปขุนนี่ไม่ผิดหวังนะครับ เพราะว่าเนื้อหนังมาแล้วนะครับพี่น้องก็คือบามัน
รุ่นเดียวกันงั้นเลยความเท่าๆกันหมด
เลือดเก้าสิบขึ้นนะครับดูดูสายตาก็น่าจะเก้าสิบขึ้นนะครับ แต่มันเพียงไม่มีใบนะครับพี่น้อง
ไม่ได้ทำใบ
ไม่ได้ทำใบนะครับผมก็อยากว่าเลือดลอยพุ่นละ <laughs> แต่มันไม่มีใบมันก็พูดยากนะครับพี่น้อง กระเบื้องเอานะครับว่าสำไหนสำไหนนะครับ ตาไฟตามัน ตัวผู้ก็ประมาณยี่สิบกว่าตัวใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้มีมีประมาณกี่ตัวแล้วครับหมวดครับ
ร้อยยี่สิบ
เท่าเดิมแล้วเท่าตอนที่ผมมาตอนแรกแล้ว
ใช่แต่มันยังเล็ก
<laughs> ครับรุ่นเล็กนะครับ
ไม่เพิ่ง
ลูกมันหลายนะครับ
อืม
ก็ถือว่าไวนะครับเพราะเพราะแม่มันเยอะ
แม่มันเยอะ
ครับ
มีแม่แม่อยู่แล้วอะ
ครับ
เราขายออกไปปีนึงมันก็ขึ้นมาแล้ว
เท่าเดิมนะครับ
เท่าเดิมแล้ว
แต่ก็ต้อง
แต่มันยังเล็กอยู่อะ
ยังเล็กนะครับก็น่าจะ ถ้าเก็บไว้ก็น่าจะปีหน้าก็น่าจะผสม
ผสม
ครับ
ก็จะ เก็บไอ้แม่แดงๆแม่บดบด
คัดไว้
คัดไว้
ครับ
ตัวผู้เราก็ต้องปล่อยออกอะเนาะ
ครับเพราะมันมันเยอะนะครับพี่น้อง
เยอะ
ก็ต้อง ตามสายนะครับพี่น้องตัวผู้ก็ไปเฮ็ดเนื้อนะหมดนะครับ
ไปอย่างนั้น
ต้องไปอย่างนั้นนะครับพี่น้องสิมามั่วสงสารกันกับว่าได้นะครับสงสารตัวเองดีกว่า
<laughs> เราแย่
<laughs> ครับ ไม่งั้นเราก็แย่นะครับพี่น้อง โอ้ก็เดินวนไปวนมานะครับ ช่วงนี้ก็เข้าคอกมืดหน่อยนะครับ
เดี๋ยวเข้าคอก
อากาศดีนะครับ นึกว่าจะไม่ได้มาแล้วผมไม้ถ่ายก็ไม่ได้เอามา ที่แรกมามันฉุกละหุกครับ
ออกมาไม่ได้โอ้โหลืมโทรศัพท์
ครับ ผมก็โทรหาแล้วก็มาเลยนะครับพอดีมืออื่นหมวดเพิ่นบ่ว่างนะครับเพิ่นไปเบิ่งว่านะครับไปครับ โอ้สวยนะครับ ก็เปิดจองไหมครับ
เนี่ย
ไม่ไม่มีนะพี่น้อง หลังสงกรานต์นะครับพี่น้อง
ใจก็
ครับ หลังสงกรานต์เขามาเบิ่งได้นะครับว่าที่พอดียานมนะครับเพราะว่ามันก็ เท่าไปตอนนี้มันก็ไม่โตนะครับ
ยังไม่จบ
ไม่โตนะครับพี่น้องไปเลี้ยงก็บ่โต
เยอะ
โอ้เยอะ ตัวผู้หลายชีลีนะครับ
ตัวผู้เยอะ
<laughs> ก็เริ่มเห็นมีโบทโบทเยอะอยู่นะครับ
รถเยอะ
รุ่นนี้นะครับ
แม่ขาวก็แดง
ครับ เห็นเยอะเลยนะครับพี่น้อง พอมาแต่ก่อนนี่จะเป็นโทนขาวหลายนะครับ ผู้หมวดเหลืออีกกี่ปีนะครับเกษียณ
ภาพ
ห้าปีนะครับ เริ่มเตรียมตัวแล้วนะครับพี่น้อง เริ่ม
ลดจำนวนลง
ครับ ลดจำนวนนะครับ คัด เมียพันงัวนะครับเดี๋ยวจะเป็นเลือดร้อยแล้วนะครับ <laughs> จะเล่นเลือดร้อยแล้วนะครับพี่น้องเลือดร้อยมีใบเลยนะครับ อู้แดงๆเยอะเลยนะครับอันนี้
ออกลูก
ครับพ่อตัวนี้เลยไหมครับ
พ่อตัวนี้ตัวเดียวเลย
ครับ ไปดูพ่อนะครับพี่น้อง พ่อโบ๊ทนะครับให้ลูกแดงลูกโบ๊ทนะครับ
รถเยอะเลยรถทั้งใบเลย
ครับ สวยนะครับ โอ้นี่นะครับพี่น้อง ว่าบามันนะครับพี่น้องมันสีเป็น วัวเฟรมกลางๆนะครับ
ของลำพญากา
ครับของลำพญากลางนะครับพี่น้องแต่ว่าสีหนาสีลึกนะครับ นี่คือพ่อพันธุ์นะครับ โอ้พ่อพันธุ์ หนานะพี่น้อง ขนาดเลี้ยง ธรรมชาตินะครับ
เลี้ยงธรรมชาติไม่เคยไม่เคยได้กินอาหารเลย
อืมแข็งแรงแล้วมันบึกบึนดีนะครับ นี่นะพี่น้องนี่คือ ที่เด็ดนะครับ โอ้สวยนะครับ หนาดีนะครับรุ่นลูกกับมีแต่หนาหนา ต้องเน้นแข็งแรงนะครับมันเดินวันละหลายกิโล
ต้องอดทนหน่อย
ต้องอดทนนะครับวัววัวทหาร
อาหารต้องลุย
อดทนนะครับพี่น้องเบาะกับผมมีราคานะครับ โอ้กินข้าวโพดนะครับ อู้หนา ไม่ผอมนะครับถ้าเลือดสูงๆจะไม่ผอมเลยใช่ไหมครับ
ไม่ ส่วนมากมันเลี้ยงลูกอย่างนั้นเลย
ครับ โอ้ลูกเยอะนะครับลูก
สิบกว่า
โอ้ลูกวัวนะครับ เมียงัวกับโบโบโบจอยนะครับ ขนาดเลี้ยงขนาดลูกกินนมนะครับ
ลูกกินนมลูกตัวผู้ด้วยกินจัง
ครับ
ออกมาใหม่ชุดใหม่แดงๆอย่างนั้นเลย
อืมอู้แดงโบ๊ทด้วยนะครับเนี่ย
แดงบด
นะครับเดี๋ยวเดินไปดูใกล้ๆโอ้
แม่ขาวนะ
บางคนบอกว่าจะหาแต่ซื้อวัวโบ๊ทวัวโบ๊ทไปใส่พ่อแดงออกแดง ก็บ่จำเป็นเสมอไปนะครับพี่น้องแต่ก็ขั้นใดก็ดีนะครับแต่มันราคาก็สูง แต่ขั้นผู้ทุนหน่อยนะครับก็เอาแม่ขาวๆพอโบ๊ทก็ออกมาแดงนะครับ
ออกบด
ถ้าแม่ถ้าพ่อแดงก็น่าจะออกมาแดงนะครับ
แล้วเลย
ครับ ต้องไปดูเลือกไปหาเลือกพ่อพันธุ์ที่ว่า ให้สีดีๆนะครับเบิ้งสาย อู้โบท ดำเลยนะครับ ดำ สวยนะครับ ขนาดเลี้ยงธรรมชาตินะ <laughs> แล้วคนที่เอาไปเขาเป็นไงบ้างครับผู้หมวดเอาไปเลี้ยงแล้ว
ธรรมชาติ กลับมาหาเนี่ย
โอ้ตามมาซื้ออีก
เขาไป เออเขาไปซื้อที่ตลาดแล้วบอกว่าวัววัวเรามีตัวยูอยู่ติด
อ๋อแบรนด์ตัวยูนะพี่น้องตี
เขา พ่อค้าก็ไม่ยอมบอก เขาก็พยายาม
อ๋อหา
ตามมา หามาจนเจอเมื่อวานมาคุยกัน
ครับ
เขาอยากได้ของเรา
ครับ
ขอ
ต้องรอ
ขอให้เป็นของเราบอกซื้อหมดซื้อ
อ๋อ
บอกเป็นของเราซื้อหมดเขาซื้อซื้อแม่ ออกไปอ่ะสี่ห้าตัวท้องหมดทุกตัวเลย
ครับ
เพราะว่า มันมีพ่ออยู่แล้วเนาะ
ครับ
พ่ออยู่นะ ออกไปเขาก็ได้ลูกทุกตัวเลย
ถ้าลูกสามสี่เดือนแม่มันก็ต้องท้องแล้วนะครับ
ใช่
เพราะมันมีพ่อ
ไอ้ไอ้นี่สิบสี่วัน
ครับ
ไอ้วาเลนไทน์ มันออกมาวาวาเลนไทน์ที่แล้วเนี่ย
ครับครับ
แม่ทับเมื่อวานเนี่ย
โอ้
เดือนหนึ่งคิดแล้วครบเดือนหนึ่งพอดี
เดือนหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นสัตว์ไว้นะครับ
ก็ ก็เนี่ยก็เรา เรียกมันเล่นๆไอ้วาเลนไทน์มันออกวันวาเลนไทน์พอดีไง
อ๋อครับ
พอมาวันที่สิบสี่อีกเดือนนึง
ทับแล้ว
ทับแล้ว เออแล้ว
เออ
ก็เลยรู้ว่าเออ
ไวดีนะครับพี่น้อง ถือว่าแข็งแรงนะครับระบบสืบพันธุ์ดี ได้ลูกปีละตัวนะครับ
ปีละตัวเลย
ปีละตัวนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ สิมาสี่เดือนหาเดือนเป็นสัตว์นี่ก็ ไม่ควรจะเลี้ยง <laughs> เสียเวลา
นี่เดือนเดียวเลยเป๊ะเลยเดือนเดียวเลย
ครับ อืม ใช้ใช้พ่อกี่ตัวครับ
พอตัวเดียว
ตัวเดียวเลยนะครับ
พอตัวเดียว
นี่นะครับบรรยากาศ ผมมาตอนน่าจะปลายปลายปีตอนนั้นน่าจะ เกือบปลายปลายปีนะครับตอนนั้นก็ยังหกสิบเจ็ดสิบอยู่นะครับ ก็มาคลอดลูกช่วงปีใหม่นะครับ
ออกออกกัน
ออกกันจังนะครับ มันน่าจะเป็นรอบมันไหมครับหมวด
อืมเป็นรอบเป็นรอบ
รอบนี้
แต่เราพยายามจะไม่ให้ออกหน้าฝน
ครับ
ให้หลังฝน
อ๋อ
โอ้ตอนถ้าฝนนั้นลำบากมันจะ
แล้ว แล้วเราดูยังไงครับให้มันออกช่วงหน้านี้
ก็ ต้องเก็บพ่อมัน
อ๋อก็คือ ถ้าทับช่วงไหนแล้วกะว่ามันจะไปออกช่วงฝนก็คือไม่ให้ทับ
ใช่เอาพ่อไปไว้ที่อื่นก่อน
อ๋อ
<laughs> พ่อกลับบ้านก่อน
อันนี้ก็คือสูตรแบบบ้านๆเลยนะครับ
มันมีพ่อตัวเดียว
ก็คือเก็บพ่อเลยช่วงนั้นนะครับ
เอาไปเลี้ยง
ครับ
แต่มันก็ไม่ไม่หมดนะมันก็
มันก็มีอยู่
หดมีหลงบ้าง
ครับ
แต่มันก็น้อยๆเราก็ดูทั่วถึงไง
เน้น ครับ
โอ้ถ้าสี่สามสิบสี่สิบตัวพร้อมกันนะ
โอ้โห
ตายต้องมีการทับ
ไม่ไหวนะครับพี่น้องแล้วช่วงหน้าฝนมันอยู่ในคอกนะครับ
ไม่ไหว อืมคอกไม่มีหลังคา
ทั้งขี่ทั้งหยังครับ <laughs> คอกว่ามีหลังคานะครับ ง้อหน่อยง้อหยังก็ร่วมกัน โอ้แต่สวยนะครับผิวผิวสวยผิวงามดี ผมชอบตรงนี้แหละครับมันไม่ผอม ถ้าไปแยกเลี้ยงอยู่อีสานเนี่ยโอ้โหหนาตึ๊บเลยครับเนี่ย
อืม
น่าจะเด่นเลยครับ น่าจะอีก ปลายปลายเดือนก็น่าจะมีออกเยอะใช่ไหมครับช่วงนี้
หมดแล้วเนี่ยใกล้หมดเหลืออีกสี่ห้าตัวเอง
หมดแล้วใช่ไหมครับ อ๋อ
สี่ห้าตัวเองวันนี้มันก็สี่สิบกว่าแล้วลูกมันนะ
ครับ
มันมี แม่เดิมอยู่ห้าสิบเอ็ดแม่
ครับ
แต่แม่สาวเพิ่งขึ้นมาอีกก็เป็นสิบเหมือนกัน
ครับ
แม่สาวๆที่ขึ้นมาเรายังกะไม่ได้ว่าจะให้ออกตอนไหน
ครับ เพราะมันไม่ไม่รู้รอบอะนะครับ
ไม่รู้รอบ
ถ้าถ้าเป็น แม่ลูกอ่อนเราจะรู้รอบน้ำคลอดปุ๊บเราก็ รู้เลยนะครับประมาณเดือน
อืม
แต่แม่สาวนี่ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นตอนไหนนะครับ
อืมไปมาทางนั้นอะ
ครับ
วาเลนไทน์เดือนเดียวนะแม่ทับ
อ๋อ นี่ครับอยู่กลางป่าข้าวโพดเลยนะครับแรงคักแรงเนี่ยนะครับผมมาช่วงปีใหม่ยังเขียวๆอยู่เลยนะครับ นี่กับพ่อ
อย่างเงี้ยวัวก็ชอบกินนะไม่ไม่ถอดนะ
ครับแทะเล่นไปนี่นะครับ
ขอให้มีน้ำอย่างเดียว
ยังมีน้ำกินนะครับ โอ้สะอ่อนนะครับบรรยากาศดีดี ตัวแดงนี่แหละครับ
แม่ขาว
โอ้แม่ขาวนะครับให้ลูกแดงนะครับ
เดือนเดียวครบเดือนครบเดือนวันที่สิบสี่
ครับ ครับ
แม่ทับเลย แม่แม่ แม่
อ๋อ นี่นะครับ
ลูกรู้ลูก
ลูกไส้นะครับ โอ้หนานะครับ หางบักไง ขาวโบดนะครับ
แม่ขาว
แม่ขาวนะพี่น้องเนี่ยโตสายมือสุดเลยนะครับ
ออกลูกมาแดงแป๊ดเลย
โอ้ให้ลูกงามดีนะครับเนี่ย
เดือนเดียววัวเดือน
พ่อตัวนี้ไหมครับ
พ่อนี้ ใช่พ่อนี้
ขาวๆสิแบบ งามนะพี่น้องเป็นทรงดี อันนี้ก็วัวสาวไหมครับเนี่ย
สาว
อ๋อสาวน่าจะท้อง
เนี่ยจะทับแล้วถ้ารุ่นนี้ทับ
ห้าหกเดือนแล้วมั้งครับเนี่ย
ของผมมันทับไว
ครับ ตัวนี้ก็น่าจะ ท้อง
อย่างตัวนี้ก็ทับแล้วนะ
เกินครึ่งแล้ว อ๋อนี่นะพี่น้อง
ผมจำได้เพราะเพราะตูดมันโตอยู่
อ๋อจุดเด่นนะครับเนี่ย
จำได้ว่าเห็นทับแล้ว
ครับ ท้องมันเป็นป่องๆแล้วนะครับเนี่ยเบิ่งบ่ยากนะครับเนี่ย ที่เด็ดเลยนะครับนี่ ไปทำสายเนื้อนี่ดีเลยนะครับ
อืม
มันไม่เสี่ยงขาดทุนนะนะครับ เพราะว่าเราอิงเนื้อ ถ้าเราได้ตัวสวยแล้วก็ขายสวย
ใช่ อืมนี่ก็อีกรอบ
โอ้ หนาดีนะครับ ท้องใหญ่แล้วนะครับ อย่างนี้ก็โอ้นมนมใหญ่แล้วนะครับ
นมใหญ่
น่าจะไม่เกินอาทิตย์
เนาะ
ครับ <laughs> เดี๋ยวต้องดูท้ายก่อน
สองตัวไอ้ตัวเขียวเมื่อกี้อีกตัว
ครับ นี่นี่นะครับ น่าจะไม่เกินอาทิตย์นะครับ เนี่ย ผมว่าเพนมมันคัดแล้วนะครับ รอถ่ายยังบยุบเทียนะครับ แต่เพจก็เริ่มบวมแล้วนะครับ จิ้ม โอ้กินยาดีนะครับ พี่น้อง ใกล้ได้รุ่นแล้ว เราได้แยกอะไรไว้ไหมครับ หมวดเวลามันคลอด
แยก เวลาคลอดก็ขังไว้แยกคอก
อ๋อ รอลูกมันแข็งแรงก่อน
ลอกแข็งไว้ประมาณอาทิตย์นึงก็ปล่อยได้แล้ว
ครับ
แยก
ปล่อยไปกับฝูงนะครับ
ปล่อยกับฝูงได้อาทิตย์เดียว
ไม่งั้นเหนื่อยนะครับ คนเลี้ยงเหนื่อยนะครับ
เหนื่อยหาย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปแอบ
<laughs> หายนะครับ
แอบนอน
อ๋อ
พอร้อนเข้าก็
มีมีหายบ่อยไหมครับ
หายแต่ก็พอเช้าเนี่ยแม่มันจะไปเลย
อ๋อ ไปตามนะครับ
ตาม ก็จะ
ไปแอบนอนนะครับ
แอบนอน
เช้ามันหิวนมเดี๋ยวมันก็ออกมารอแถวนั้น
เออแต่เราเป็นห่วงกลัวพวกหมาอะไรไปเจอมัน
โอ้โหหมาเยอะนะครับ
อืม
หมาตะกรวดอย่างเงี้ยครับ ผมเห็นตะกรวดอยู่นะครับ สายมา อันนี้ลูกผสมเล่ไหมครับเนี่ย
ไม่เละอะ
หรือ ไม่เล่
ไม่รู้ออกมาไง
เป็นนาคหรือเปล่านะครับเออ
นาค
เป็นวัวนาคนะครับไม่เล่
เนี่ยมีแม่ร้อยอยู่ข้างหน้านะ ที่เหลือไว้แม่นึง
โอ้แม่ร้อยนะครับ
ลำพญากลาง
สายลำพญากลางเลยนะครับ กี่ปีแล้วครับเนี่ยตัวนี้
สิบปี
สิบปีนะครับ ยังให้ลูกได้
ให้ได้สบายนะอีกอีกหลายตัวเนี่ยดูแล้ว
แสดงว่า แม่ร้อยเมื่อก่อนมีเยอะไหมครับ
เยอะ แม่ร้อย
อ๋อ
เจ็ดแปดแม่
ครับ แล้วก็
เขามาแค่นซื้อ <laughs> ขายหมดเลยขาย
อ๋อ
ก็เหลือไว้แม่เดียว
แล้วก็มีพ่อร้อย ก็ต้องมีลูกร้อยหลายตัวใช่ไหม
ลูกร้อยหลายตัว
แค่ไม่มีใบ
ไม่มีใบ
นะครับพี่น้อง
ลูกร้อยที่เป็นเป็นแม่แล้วแม่แล้ว
ครับ น่าจะหลายรุ่นแล้วนะครับ
มันก็ไม่มีใบแล้ว
ครับ อ่าเดี๋ยวผมตัดไปอีกคลิปหนึ่งนะครับพี่น้อง